สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังอำไพ Channel นะคะกราบขอบพระคุณนะคะ ในความรักความเมตตาเอ็นดูจากพี่สายลมค่ะที่เมตตาคะแนนซื้อต้นสับปะรดให้กับแม่อำไพนะคะ1 คันรถค่ะ ก็ขอให้พี่สายลมค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะทำธุรกิจการเงินการงานก็ขอให้ก้าวหน้าเจริญร่ำรวยนะคะ เงินทองยิ่งขึ้นไปกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
จ่าสวยแล้วบนสูงบน
เมื่อเช้าต้นสับปะรดก็มาลงให้ช่วงตี 4นะคะ <laughs> มาถ่ายตอนที่แบบเขาลงให้ไม่ทันนะคะ ก็เลยมาหลังจากที่แม่อำไพไปอาบน้ำมาเสร็จค่ะ ก็ได้มาถ่ายเป็นคลิปให้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ อาจารย์สวยๆนะคะ
จ่าสวยๆบนสูงบนสูง
อาจารย์กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ไปเลยกลับไปกลับไปเดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันนี่หอบหิ้วไปแล้วนะคะ ไม่เดินตัวเปล่านะคะคนนี้
มา
นี่ต้นสับปะรดเป็นแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะคะเนี่ย พากันอาบน้ำแล้วเช้านี้พ่อควายไม่ได้พากันไปเกี่ยวหญ้านะคะ ชบาแก้วก็อาบน้ำเสร็จแล้ว แม่ไผ่ก็อาบเสร็จแล้วโน่น ทุกครั้งการเดินต้องมีอาหารติดไม้ติดมือนะคะ <laughs> ไม่เดินตัวเปล่าจริงๆนี่อาบน้ำเสร็จก็อยู่ในร่มตรงนี้แหละค่ะ ร่มที่เขาอยู่ เมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ ทำให้ดูในพื้นถนนมีแต่น้ำชุ่มฉ่ำกันเลย นี่
จ่ายแล้ว
ทั้งกินทั้งเล่นแล้วหันหน้ามาจ้าหน่อยแล้ว
มาเลยนะนี่ เฮ้ยมา นี่
มาจ้าแล้ว
นี่มา
<laughs>
จ้าสวยๆบนสูงนี่ สูง เออ
ห่วงเล่นอยู่นะคะ
จ้าสวยๆบนสูงบน สูง นี่ บนสูง
<laughs>
จ้าสวยๆนี่ บนสูงบน จ้าสวยๆบนสูงบนบนสูง จ้าเนี่ยงามๆเบิ่ง จ้าสวยๆสูงบนบนสูงบนเร็วเออ
จ้า
สวยๆครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
กินละเล่นกินละเล่น